เอาไปเน้นๆเอาไปอีกเน้นๆเอาไปอีกเน้น
อเล็กเตอร์จะงัดกูอย่างเดียวเลย
I always get what I want. No way.
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายไปนะหนุ่ม
มาดิ มาดิมาดิรับสามรับสามครับผมรับสามลากบูแล้ว เฮ้ยพอเลนไม่เห็นเหรอวะพอเลน
My weapons need as much care as my skin.
โอ้ หล่อมันเนี่ยโอ้รับสามตั้งนานไอ้ที่อ่ะ
กูว่าฟอร์เรนมาลำได้หมดเลยนะเว้ยเมื่อกี้ มันไม่เคลียร์ wave ด้วยมารอฉี่ฉี่มาเข้าบูอ่ะมึงดูดิ
มันมาได้หมดพี่ ตาย ที
Weapon is my
เขต
ใจเย็นน้อง
best friend.
แดนนรกไอ้ที่
บอก
อย่าไว้ใจทาง
บอก
พี่ดู
อย่าวางใจคน
ให้เจให้ใจเย็น
พี่รอดูพี่รอดูเล็กพี่รอดูเล็กเตอร์ตายดูเล็กเตอร์ตาย
แล้วมันจะจนใจเอง
No way.
เล็กเตอร์เอลซ้ายครับ
เล่นบนเล่นบนเล่นบนมามามาเชี่ยจะโดนฉี่เปล่าวะ
น่าจะได้มังกรอ่ะพี่ พี่เล็กเตอร์เล็กเตอร์ลิเบียไปเล็กเตอร์เล็กเตอร์เล็กเตอร์ลิเบียไป
จะโดนอ้อยเปล่าวะพี่แอลระวัง
เยี่ยมอยู่นี่อยู่นี่
สวยน้อง
อ้อยเจ็บอ้อยเจ็บ
อ๋ออย่าตายนะ
อ้อยอ้อยอ้อยจะตาย
พี่แอลดักพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฟอร์เรนมึงจะเดินไปกลาง
ได้มังกรเนี่ย
พี่เล็กเตอร์ระวังเล็กเตอร์ระวังเล็กเตอร์
ทำไมล่ะมึงไม่ขึ้นมาดักกับพวกกูแล้ว
เอลซ้ายเอลซ้ายพี่เจมเอลซ้ายอยู่เอลซ้ายอยู่
Care of your weapon,
ฟอร์เรนมึงจะรำอะไรมึงเอาสักอย่าง นะ
takes care of you.
เอามังกรก่อนดิพี่
ให้กูเอายังไงอ่ะมึงดูดิ
พอเลนกูไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
มึงให้กูเอายังไงวะน้อง มึงมาบอกกูดิมันอยู่พุ่ม
Dragon has been
ไม่กูเอาไงวะ
ถ้ากูรู้ว่าพอเลนมาไงเมื่อกี้พอเลนมันไม่มาไง
มันอยู่พุ่มข้างหินมันไม่ได้มามันอยู่ในเลน ไม่ให้กูเอายังไงอ่ะกูถามมึงจริงเหรอน้อง
I always get what I want.
ผมรู้ว่าพอเลนจะเข้าไงพี่เมื่อกี้โทษโทษโทษ
ฉี่ดักอยู่พุ่มข้างไอ้นั่นให้กูเอายังไงวะ
พี่ก็ฟิกเกอร์โยกไง
ไอสัตว์ ลำ ลำนกอะ
มันมันมันตีนกเสร็จมันเข้าเลนต่อมึงให้กูเอายังไงไอ้เหี้ยเราต้องถอยแล้วเมื่อกี้เราเอาสู้ไม่ได้
ดับเบิลทับเบิลดี
เกือบเสีย
No way.
ไปไปเอาทิ้งเลย ไปเอาบู รอกลับกลางก่อน ต้องรีบเรื่อยๆ
ลิกเตอร์เอลซ้ายแน่นอน
There are many like it, but this one is mine.
No way.
เฮียล่างสองหนึ่งเหมือนนักคิวได้อะ
Has been defeated.
เอาซ้ายพี่เอา เอาซ้ายเปิดได้
มีอาซามี
รวบแล้วอ่ะโอ้โหในชิงภาคสอง บอลเล่นไว้ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
สวย รวมเป็นสองแต่มันตาย อ้อยอ้อยไล่นะ
An ally has been defeated.
อ้อยไล่นะ
เห็นละ ต้องรีบ
This weapon is my best friend.
โคตรช้าเลยก็ยังพลิกไปฟอร์เรน
มันต้องฟิกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วผมว่า
เออ
ไหวไม่ใช่ดุโต
เฮ้ยยุนโตไหวละน้อง
I always get what I want.
เฮ้ยยุนโต อยากได้เลสวะ
Our might golem has not respawned. Slayer has been defeated.
ปล่อยไปมันอยากได้อะไรให้มันไป เมื่อกี้ผมยิงสุดแล้วแต่ว่าได้แค่นั้นวะ
ลิเลียอยู่กลางลิเตอร์หาย
เล่นล่างหน่อยเล่นล่างหน่อยพี่เอา
วิกเตอร์อยู่นี่
แล้วผมไปเติมพี่ผมไปเติมผมเคลียร์เว็บก่อน
Take care.
สวยพี่เอา
อ้อย
Enemy ultimate.
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย เดินโง่เอง
ต้องใจเย็นวะน้อง
คนเล่นระวังโดน ว่าแล้ว
There are many like it,
ลิกเตอร์แม่งรู้เหลี่ยมผมว่ะ
but this one is mine.
เดิน อยู่พุ่มตลอด
อยู่ในโบเยอะอื้อเลยอะ
Ultimate is ready.
ยังยังยัง
Your tower has been destroyed.
อยู่ในบูอะมีอื้อเลย
เสียสองป้อมเลยว่ะ
ตรงบูอะนั่นไงมึงไม่รู้จริงๆ
Your tower has been
นี่ไง
เหรอวะ
destroyed.
This weapon is my best friend.
ล้างแล้ว
โอ้โห
Enemy onslaught.
เล่นไม่เอ้ย ลิกเตอร์มันคือมันไม่ทิ้งตรงนั้นเลยอะผมเข้าไปยิงไม่ได้อะ
An enemy has been defeated.
ระวังหนุ่มลิกเตอร์อยู่ในนั้นอะ
An ally has been defeated.
ลิกเตอร์มันอยู่พุ่มเนี้ยคือมันไม่ทิ้งเลยเว้ยมันงัดเสร็จแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในพุ่มแล้วมันก็รอ ulti แล้วงัดออกมาใหม่ไม่เป็นไร กลางเคลียร์ เลส
ฮายาอยู่นี่พี่
Keep an eye on our mighty clear minions in Dragon Lane.
โอ้ดูลิกเตอร์ฮายาดิ
No way.
เฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นอะ
An ally has been defeated. Shut down.
ดูแลตัวเองเด้อไปแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
Still have much to.
You have defeated an enemy.
เรียกเคลียร์กลางได้ปะ
จะได้จ้ะ
Double kill.
กูได้ double
เอาระวังอ้อยอ้อยแอลซ้าย
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้มือผมหลุดจอ
<coughs> บนมีเว็บหนึ่งที่
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ลิกเตอร์อยู่ไหนไม่รู้นะพี่แอล
เออ
บนแตกก็นั่น บนมีเหมือนไม่มี
There are many like it,
เจออยู่นี่พี่
but
ใจเย็นไหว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  ไหวชิวไหวชิว ดักได้แล้วนะผมว่าดักได้แล้วนะผมแรงจัดอะ
โดน
โอ้
An enemy has been defeated.
หัวหลุดไปดิ
เชี่ยแรงจังวะพี่เจมส์เชี่ยโคตรแรงเลย
แรงกูกูแคนนอนเดียสามพันนะถ้ากูคีสองดอกแม่งนิ่งอ่ะเอ้ยใจเย็นกลัวบูก่อน
มันเอาก๊อตมันเอามารับเปล่า
กูแรงจัดเลยแต่กูต้องได้ยิงอ่ะ
เชี่ยเมื่อกี้ระวังระวังอ้อยระวังอ้อย
My weapons need as much care as my
ระวังอ้อยระวังอ้อย
รู้แล้วรู้แล้ว
skin.
พี่เอายืนข้างผมเลย
เออ
อ้อยอยู่แอลซ้ายเห็นป่ะตัวเดียวอ้อยอยู่แอลซ้ายตัวเดียว
ไปอยู่
An enemy has been defeated.
กูตีสดก็ได้ เชี่ย
Your tower has been destroyed.
ถอยหนุ่มถอย
พยาตายด้วย
อายาไม่ตายเมื่อกี้โดนดับเบิลทับเบิลสุรินทร์ไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
ตายแล้วพยา
ตายเหรอ ไม่ตาย
No way.
โดนดับเบิลทับเบิลขนาดนั้นไม่ตายไม่รู้ว่าไง
ขอหนึ่งหนึ่งขอเน้น
กดล้างแล้วเจอไอ้ที่กดล้าง
เน้นเน้นนะเอ้ยเอ้ย
เน้น
เชี่ยเชี่ยโคตรแรง
ดูหน่อยดูหน่อยไอ้นี่ฟรีฟรี
ตามอยู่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 เออระวังระวังหนีระวังหนีระวังหนี
เอาไปเน้นเน้นเฮ้ยอ้อยสายเอาสายเอาสายเอาดิ
ล้างแล้วนะ
เอาไปอีกเน้นเน้นเอาไปอีกเน้นเน้นบอกแล้วอย่าให้กูเกิดปวดทน
สวย
ไม่มีคลิปแล้วเฮ้ยเรามาทำอะไรกันอะเรามาทำอะไรกันเราไปเอา
คลิปนี้ต้องลงมันพี่เจมส์
dark ไหม
อายายเอาซ้ายพุ่มน้อยผมโซนให้ผมโซนให้ผมโซน
ช่างมันช่างมันช่างมันเหลือตัวอะไรโอ้ยเหลือลิเลีย
กำลังเช็คกำลังไล่ไล่อยู่ไล่อยู่
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ไม่มี อายาอยู่บน
ไม่รู้อยู่หลังบูเราหรือเปล่านะ
But this one is mine.
อาจจะเพราะว่าหายหมด
เอ้ยอยู่ล่างสามล่างสาม
เขาอยู่ล่างหมด
เฮ้ยบนตัวเดียวบนตัวเดียวพี่เอาพี่เอามาพี่เอาพี่เอาวิ่งมาเลยตัดมาเลยมาดิ
ข้างล่างมันจะไอ้นี่ผมวะ
ช่างมัน เอาไปเม็ดเดียวเอาไปเม็ดเดียวไอ้สัตว์เจอกูเล่นบนเล่นบนเลยเล่นบนเลยปล่อยไปช่างมัน
สวย
กูไม่กูไม่มีมานานแล้วดิ
ไม่ ได้ไหวไหว
No way.
เต็มเต็ม
เฮ้ยล่างว่ะเฮ้ยเราวิ่งมันเอาไอ้เราวิ่งมันเอาอยู่นะ
ตัวเต็มเต็ม
An ally has been defeated.
เฮ้ยเราเล่นของเราไหวไหวว่า ไหว
Your team has
กลางกลางกลาง
มันตัวเดียวมันตัวเดียว
destroyed a tower.
เว็บหนึ่งอ่ะ
I always get
Your tower has been destroyed.
Your team has destroyed a tower.
ช่างมันมันไม่กลับช่างมัน
เรียนตีป่ะ
จะตายทีเดียว
An enemy has been defeated.
มาดิ ไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอ สาวป้อมอยู่กูสาวป้อมอยู่เสร็จแล้ว
Your team has
อ๋อ
คนต่อ
ด้วย
destroyed a
คนต่อ
ได้ฟรีด้วย
tower.
ล้างแล้ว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 
ทีเดียวเองว่ะ
ถอยนะถอยนะถอยนะ ผมไม่มีเวลาด้วย
เอาไปคนละเม็ด
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ให้มันโหนมา
อายาหาย
ฮายาอยู่บนแหละล่างสี่
เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้
คน
เอาไปหนึ่งเมตรเอาไปหนึ่ง
นอก
เออ
เมตร
ต่อดิพี่ต่อดิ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 คน
เฮ้ยโดนโดนปะ
อ้าวโดน
คนคนสวยสวยสวย
Double kill.
อันนี้ก็ต่ออันนี้ก็ได้
เอาไปหนึ่งเมตร
สวย หนึ่งเม็ดนอนนอ
โอ้ยวิววอลถูกวิววอลถูก
เอาไปหนึ่งเมตรสวย
เฮ้ย โอ้ออยมันกันไม่ได้หรอไอ้สัตว์ เฮ้ยลงมาตัดเว็บ
เฮ้ยเฮ้ย
เก้าเก้า
เฮ้ยมันจะตัดเวฟมันจะตัดเวฟ
มันจะตัดมันจะตัด โอเคโอเคมาละ
กันไว้กันไว้เฮ้ยมันมามันจะเอา อ้าวอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ
ห้าคนห้าคน
เอาไปหนึ่งเมตรเอาไปหนึ่งเมตร เกิดทันวะ
หนอหนอหนึ่งเมตร
เมียนตีบ้านุ่ม
มีกันจะจะเอาข้างในเลยจะกลางข้างใน
ว่าเอ้ยว่าไม่ได้วะ
ได้ได้ได้จบได้
ได้ได้ได้
ฉี่มานะ
มีก็เยอะ มีล้างอยู่
เอาไปหนึ่ง
ล้างแล้ว
คนกินตีบ้านครับ
เมตร บอกแล้วเอาไปหนึ่งเมตร
เอาไปหนึ่งเม็ดนอนนอ
อดทนมานานพวกเราอะ
บิ๊กไม่ต้องลงแล้วล่ะ
ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของ Capheny ป่า ซึ่ง Capheny ป่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มช้านะต้องให้เพื่อนพาฟาร์มนะผมเหมือนทางด้านของฮายาเลยจริงๆแล้ว punish อ่า damage punish มันจะโดนลดลงไปเยอะมากเลยจาก แปดร้อย เหลือ ห้าร้อยอ่ะคือมันจะโดนเวทป่าค่อนข้างที่จะยากแต่ถ้า late game แล้วอ่ะตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งอยู่มันจะมีเอ่ออยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเอาตีมี่มาเลี้ยงคาเฟ่แต่ถ้าเกิดมาก็อย่างที่เห็นครับผมยิงธรรมดาสักแบบแป๊ดแป๊ดแป๊ดแล้วก็ยิงตุ้ม อันนี้ก็จะเป็น combo ทางด้านของ rune Rampage กับมือนะผมถุงมือที่ตีไว Capheny เนี่ยถ้าเกิดได้ตีไวอ่ะมันจะทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นด้วยนะผมเผื่อใครไม่รู้เจมก็เลยเลือกที่ไม่ออก Slick Sting ออกเป็นทางด้านของมือยิง stack ห้าอันคือมันติดง่ายครับผมเพราะว่าตัวมันยิงเร็วมากตับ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  พอครบห้าแล้วมันก็ขี่รัวๆเลยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมได้ดูสกอร์โอ้โหต้นเกมโดนยำเละแต่ late game ไงบอกแล้วพอเกิดเท่านั้นแหละเดี๋ยวเจมเอาให้ตัวละเม็ดแค่นั้นก็ถ้าใครอยากเห็นเจมเล่นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ